สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Small Health Tips Podcast ที่จะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ ในซีรีส์ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ผ่านมา เราได้คุยกันไปแล้วว่า การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนไม่มีทางลัดครับ แต่ในโลกที่การตลาดเต็มไปด้วยคำโฆษณาที่ชวนฝัน หลายคนจึงยังมองหาทางลัดในการลดน้ำหนัก และหนึ่งในนั้นก็คือ อาหารเสริมลดน้ำหนักครับ คุณอาจเคยเห็นโฆษณาที่อ้างว่า ผอมได้ง่ายๆ แค่กินวันละเม็ด หรือเผาผลาญไขมันขณะนอนหลับ ซึ่งคำพูดเหล่านี้ดึงดูดใจผู้ที่กำลังท้อแท้ในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาหารเสริมเหล่านี้คือดาบสองคม ที่คุณต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจใช้ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยความจริงที่อยู่เบื้องหลังอาหารเสริมลดน้ำหนัก และเปิดเผยอันตรายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ความเชื่อ อาหารเสริมคือทางลัดสู่ความผอม ความเชื่อนี้เกิดจากความต้องการที่จะเห็นผลลัพธ์ที่รวดเร็วและง่ายดาย อาหารเสริมลดน้ำหนักมักโฆษณาว่าช่วยให้คุณผอมได้ โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก หรือไม่ต้องควบคุมอาหาร ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว อาหารเสริมส่วนใหญ่ทำงานโดยการกระตุ้นระบบเผาผลาญหรือทำให้อิ่มนานขึ้น แต่ไม่สามารถทดแทนการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ความจริงที่อยู่เบื้องหลังฉลาก อาหารเสริมลดน้ำหนักส่วนใหญ่ทำงานโดยใช้ส่วนผสมที่กระตุ้นร่างกายให้ทำงานมากขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้มักไม่เป็นไปตามโฆษณา และบางครั้งก็อันตรายด้วยครับ คาเฟอีน เป็นส่วนผสมยอดฮิตที่พบได้บ่อยที่สุดในอาหารเสริมลดน้ำหนัก เพราะเป็นสารกระตุ้นที่ช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และทำให้ระบบเผาผลาญทำงานหนักขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็มาพร้อมกับผลข้างเคียง เช่น อาการใจสั่น วิตกกังวล นอนไม่หลับ และความดันโลหิตสูงครับ สารสกัดจากชาเขียว หรือ อี จี ซี จี งานวิจัยบางชิ้นพบว่าสาร อี จี ซี จี ในชาเขียวอาจช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้เล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้มากพอที่จะทำให้คุณผอมลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แอลคาร์นิทีน เป็นสารที่ช่วยขนส่งไขมันไปเผาผลาญเป็นพลังงาน แต่ร่างกายของคุณสร้างสารนี้ได้เองอย่างเพียงพออยู่แล้วครับ การกินเพิ่มเข้าไปจึงแทบไม่มีผลต่อการลดน้ำหนักของคนทั่วไป เว้นแต่ในกลุ่มที่มีภาวะขาดแคลนสารนี้จริง ๆ ครับ สารสกัดจากผลส้มแขก เคยเป็นอาหารเสริมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะอ้างว่าช่วยยับยั้งการสร้างไขมัน แต่ผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่พบว่า ไม่มีประสิทธิภาพในการช่วยลดน้ำหนักอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ไฟเบอร์บางชนิด อาหารเสริมบางตัวใช้ไฟอาหารที่สกัดจากพืช เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น ซึ่งแม้จะปลอดภัยกว่าสารกระตุ้น แต่ก็ไม่สามารถทดแทนการกินอาหารที่มีไฟอาหารจากธรรมชาติ อย่างผักและผลไม้ได้เลยครับ อันตรายและผลข้างเคียงที่คุณต้องรู้ อาหารเสริมลดน้ำหนักคือธุรกิจขนาดใหญ่ ที่ขาดการควบคุมจากหน่วยงานรัฐอย่างเข้มงวดทำให้ผู้บริโภคมีความเสี่ยงสูง ที่จะได้รับผลกระทบที่เป็นอันตรายครับ ความเสี่ยงด้านสุขภาพ อาหารเสริมบางตัวอาจมีสารเจือปนที่ไม่ได้ระบุบนฉลาก เช่น สารที่กระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็ว สารที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียรุนแรง หรือแม้แต่สารที่ก่อให้เกิดภาวะตับวายและไตวายเฉียบพลันได้ด้วยครับ ผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ การกินอาหารเสริมที่มีสารกระตุ้นมากเกินไป อาจทำให้คุณมีอาการใจสั่น เวียนหัว คลื่นไส้ หรือมีปัญหาด้านอารมณ์และจิตใจได้ ค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง อาหารเสริมลดน้ำหนักมักมีราคาสูง และต้องกินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้คุณเสียเงินจำนวนมาก โดยไม่เห็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่าครับ ทางออกที่ยั่งยืน ไม่มีทางลัดในสุขภาพ ความจริงของการลดน้ำหนักที่ได้ผลและยั่งยืนนั้น เรียบง่าย และไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมใด ๆ เลยครับ หนึ่ง. สร้างความเข้าใจในเรื่องอาหาร โฟกัสไปที่การกินอาหารที่มีประโยชน์และมีสารอาหารครบถ้วนตามหลักการแบ่งจานอาหารที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับ ผักและผลไม้หนึ่งทับสองจาน โปรตีนหนึ่งทับสี่จาน และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหนึ่งทับสี่จาน การกินอาหารจริงจะทำให้คุณอิ่มนานกว่า และยังได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วยครับ สอง. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่การวิ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ การออกกำลังกายแบบผสมผสานทั้งคาร์ดิโอและการฝึกความแข็งแรง จะช่วยให้ร่างกายของคุณเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างกล้ามเนื้อที่เป็นเหมือนเตาเผาพลังงาน สาม. พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่ดีมีความสำคัญต่อการลดน้ำหนักอย่างไม่น่าเชื่อครับ เมื่อคุณนอนหลับไม่พอ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกอยากอาหารมากขึ้น และยังทำให้ร่างกายสะสมไขมันได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ สรุปแล้วการลดน้ำหนักไม่มีทางลัดครับ อาหารเสริมอาจให้ผลลัพธ์ในระยะสั้นที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนใกล้ถึงจุดหมาย แต่ในระยะยาวแล้ว สิ่งเหล่านี้อาจทำลายสุขภาพ และทำให้คุณกลับมาอ้วนได้ง่ายกว่าเดิมครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Small Health Tips ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ